เพื่อนๆเคยเจอปัญหานี้กันไหมคะ คือเวลาที่เราจะส่งรูปใน LINE แล้วภาพมันจะแตกหรือว่าภาพมันจะอาจจะไม่ชัดนั่นเองนะคะ ซึ่งวิธีแก้นั้นนะคะง่ายมากๆเลยนะคะ จะทำยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Line ค่ะ หลังจากนั้นเพื่อนๆกดไปที่หน้าหลัก1ทีนะคะ สังเกตที่มุมบนด้านขวานะคะ เพื่อนๆจะเห็นรูปฟันเฟืองนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะจิ้มเข้าไป1ทีเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆเลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะคะ เพื่อนๆจะเห็นคำว่ารูป and วิดีโอนะคะ ให้เพื่อนๆจิ้มเข้าไป1ทีเลยค่ะ แล้วก็จะเห็นคำว่าคุณภาพรูปที่ส่งนะคะ ให้เพื่อนๆจิ้มเข้าไปอีก1ทีค่ะ เดิมทีนะคะของดาวจะอยู่ที่ความละเอียดมาตรฐานนะคะ ทีนี้เราจะเปลี่ยนจากความละเอียดมาตรฐานนะคะ ให้เป็นความละเอียดสูงนะคะ เพื่อที่จะทำให้ภาพของเรานะคะ มันชัดขึ้นค่ะ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะวิธีทำให้ภาพชัดขึ้นกว่าเดิม อาจจะต้องแลกกับการที่ต้องรอนานกว่าเดิม แต่ดาวว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มค่านะคะ ดาวหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้ดาวก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ